สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบิวก็จะมารีวิวพัสดุนะคะ มี3พัสดุ พัสดุแรกเป็นอย่างนี้นะคะ พัสดุที่2เป็นอย่างนี้ พัสดุที่3เป็นอย่างนี้ มี3พัสดุนะคะ เราจะมาแกะพัสดุแรกเลยคือพัสดุนี้ เราจะตัดก่อนนะคะ ขออนุญาตไปตัดก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตัดได้แล้วเป็นอย่างนี้ จาก น้อง คือว่าอันนี้ เป็นสกุชชี่ จากน้องอายนะคะ น้องอายเนี่ย อันนี้เป็น กระดาษ นี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้มาดูของแถมกันก่อน คือนี้ เป็นช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เราไม่ได้สั่งนะ อันนี้เป็นพายสับปะรด เป็นแฟนคลับของเรา อย่างสุดท้ายเป็นเค้ก มีน่า นุ่มมากแต่ไม่สโลว์นะคะ ถุงแรกมี3อย่าง 1 2โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพัสดุต่อไปกัน โอเคค่ะ มาดูพัสดุนี้กันก่อนเลย มีที่แกะไหม เอ้ย แกะยาก พอดีเรามีกรรไกรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะ โอเคค่ะ โอ๊ย ติดแน่นมากค่ะ นะคะ
เป็นของเล่นแน่เลย
โอ๊ย อันนี้ไม่ใช่สกุชี่ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็นี่ ก็นี่ ตะกี้ยิ้มให้น้อง แล้วก็นี่ ก็นี่ อันนี้เป็นสกุชี่ด้วยนะ มี4อย่างนะคะ พวงกุญแจ แล้วก็อันนี้เป็นสกุชี่ เรามาดูนี้กันก่อนเลย เป็นกล่องนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นของแถมค่ะ นะคะ เป็นปัง พอดีว่าเราซื้อนะคะ อันนี้ก็ของแถม อันนี้ไม่มี ใบนะคะ นี่ที่เราสั่งมาก็คือน้ำ แฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์อย่างนี้ ก็แบบนี้นะคะ เรามาดูของห่อนี้กันค่ะ มีอะไรบ้าง
สกุชชี่
นี่นะคะซอง
ต่อ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูซองต่อไปกันคือซองนี้นะคะดูเหมือนว่าจะเป็นสกุชชี่แต่ว่าแข็งมากแกะได้ไหมอันนี้ก็แกะไม่ได้เหมือนกันนะคะเราก็จะมาแกะเลย เฮ้ยอันนี้แกะง่ายมาก โอ้ อย่างแรกสกุชชี่บอลนะคะ อย่างที่สองสกุชชี่โล อย่างที่สาม อันนี้เป็นสั่งมานะคะ เป็น iPhone สีขาวกับสีดำ เป็นกบเหลาค่ะ กบเหลา สั่งมาอันนี้ สั่งอันนี้กับ โลกนะคะของแถมก็คือบอล นี่นะคะของที่เราสั่งมา ชอบมากนะคะสองอันนี้ เป็น iPhone กบเหลา ค่ะ สีดำขาว มีสีชมพูด้วยนะแต่เราไม่ซื้อมา โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
พี่บีม